แขกร่วมโชว์วันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน น้องยุ้ย ปัทมวรรณ เค้ามูลคดี สายเลือดศิลปินเข้มข้นที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับบทหญิงวันสิกา
ยุทธการ
ขยับเหงือก
อ่าหักหลังทั้งที
เออ เออ แม่ มันแสนจะสุขใจเหลือเกิน เบิกบานใจจริงๆ ไม่รู้จะสุขใจอะไรขนาดนี้ ไม่รู้จะสุขใจกันไปถึงไหน นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะสุขใจยังไงกันเนี่ย
โอ้ยพ่อช่างสุขใจนานเหลือเกินพ่อสุขใจอยู่ตรงนี้นี่เอง
โอ้ โอ้ยพ่อลุน
ผม พ่อรุ่นพ่อพ่อ
พ่อพ่อพ่อตุ๊กติ๊กมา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 
พ่อตุ๊กติ๊ก
พ่อหมดแล้วใคร
พ่อฉัน
ไปไป
ลูกอ่ะ
พ่อฉันอยู่บ้าน
ไหนกันมาล่ะ
ไม่ได้มาพ่อฉันอยู่บ้าน
หมายถึงแทนตัว
ไม่ใช่ หมายถึงตอนนี้แกแกเป็นลูกเขา
เออ
นี่นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
นี่
พ่อลุน พ่อตุ๊กติ๊ก
อ๋อ ทีวี
ใครมาแอบอยู่ในนี้ออกมา
นี่จานรับดาวเทียมของพ่อ
คืองี้ พ่อผมกับติ๊กเนี่ย ไปหาความลื่นลมที่โรงนามาพ่อน่าจะไปหาความลื่นลมที่โรงนาบ้าง
เหรอพ่อว่าตรงนี้มันก็สุขใจดีอยู่แล้วนะ
ไม่
โอ้ยพ่อนี่พ่อเนี่ยหัดลืมตาอ้าปากดูบ้างสิ
มันขนาดนั้นเชียวเลย
ไถไม่ไถ
สุขขนาดนั้นเชียวเลย
ไถไม่ไถ
โอ้ยบอกไม่
โอ้
ต้องไถ
โอ้โอ้
ไม่ไถ
เดี๋ยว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 
ต้องไถ
แม่สุริกับพ่อเพชรเถียงอะไรกันมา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 เขากำลังสุขใจกันอยู่เลย
สุขสักอะไรล่ะมันจะให้ฉันไถนาแทนควาย
อ้าว
เอา
เฮ้ย
ไม่
ทำไมทำไมเห็นควายเป็นควายอย่างเงี้ยวะ
อะไร
ไม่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 
ไม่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 
ฟังคำอธิบายก่อน คือ ควายมันอยู่กับเรามานานใช่ไหมมันก็อยากจะลาไปเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียมันบ้าง
อ๋อ
โอ
ฉันก็ไม่มีควายไถนะ
้
อ๋อแล้วเลือกไปเห็นควายเผือก
เหรอ ก็เห็นตัวนี้เข้าก็คิดว่า
โอ้โอ้อย่าทำเครื่องรับดาวเทียมพ่อพังนะ
คิดว่าคงแทนควายได้ก็เลยว่าชวนบอกให้มันมาไถให้หน่อยมันก็ไม่ไถ
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห โอ้นี่เมื่อกี้เออพอพ่อพ่อเพชรพูดถึงควายขึ้นมานะ เออก็ทำให้พ่อฉุกคิดไปถึงนู่นนะ แม่ลำดวนแม่ของพวกเจ้าอะ
ฉุกคิดเหรอ
ทำให้พ่อฉุกขึ้นมา พ่อไม่คิดธรรมดาพ่อฉุกคิดด้วย
ทำไมพ่อ
แกแกจะให้มันเป็นยังไงอะแกบอกมาสิ
โอ้ โอ้
พ่อ
ใช่พ่อทำยังไง
พ่อ พ่อฉุกคิดขึ้นมา
ฮะ
แม่ลำดวนนี่เป็นแม่ฉันเหรอ
ทำไม
เป็นแม่แท้ๆของพวกเจ้าเลยนะ
อ๋อ
อ๋อ เอางี้ดีกว่าพ่อ
โอ้กำลังสุขใจอยู่ไม่น่าจะมาฉุกคิดถึงละ
พ่อพ่อ
อืม
ลืมเรื่องนั้นไปซะก่อนนะตอนนี้ฉันกำลังคิดถึงอยู่ว่าลูกสาวพ่อสองคนเนี่ย
อ๋อ
ที่ไปเรียนอยู่เมืองกรุงเนี่ยเมื่อไหร่จะมา
ฉันแล้วฉุกคิดเหมือนกันแหละ
นึกแล้ว
โอ้ย
นึกแล้ว
โอ้
ลิ้นรุดฉันก็
อืม
ฉุกคิดถึงแม่โน้ตเห็นออกไปอยู่เมืองกรุงมา บอกว่าจะไปเรียนหนังสือ
อืม
สงสัยคราวนี้ต้อง perfect
perfect ไหมแปลว่า
ฉันว่าแม่โน้ตของเธอไปทำศัลยกรรมแน่เลย
แปลว่าอันอย่างวะ perfect perfect บรรณาผู้ไทย
perfect มันเป็นภาษาอิตาเลียน
อืม
มันแปลว่า
แม่เป็นเล่นพวกมักกะโรนี
ฉันก็
สวยงาม
โอ้
เหมือนกันพ่อ พ่อฉันด้วย
อะอะอะพอพอลุ้นคิดถึงใครอีกล่ะ
ฉันก็คิดถึงน้องยุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิต้องฉุกคิดก่อน
อ้าว อ๋อชูคิด
ชูคิดก่อน
ฉันก็ชูคิดเหมือนกัน
โอ้
อืม
ถึงใคร
อันนี้จะบอกให้น้องโน้ตเนี่ยมีหวังไปผ่าตัดจมูก
ถึงใคร อืม เอาสวยขึ้น
นี่
perfect
น้องยุ้ยของฉันเนี่ยก็ไปเหมือนกันบ้านนอกบ้านนาเห็นได้ข่าวว่าไปเป็นดาราใหญ่โตโอ้
อ้าว
ที่ไหนที่ไหน
โห ลืมดาราบ้านนอกอย่างเราเสร็จแล้วมั้ง
อุ้ยแกเป็นดารา
เดี๋ยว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 
ที่กรุงเทพเนี่ยมันมีอะไรล่อแหลมมากเลย
ด้วยเหรอ
คนนั้นเปลี่ยนชื่อเป็นน้องยุ้ยแล้วเหรอ
น้องยุ้ย
ที่อ้วนๆหน่อยนะ
น้องโอ้
อ๋อมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทึบ
โอ้ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
นี่มันใครกันเนี่ยนะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยน้องยุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้
โอ้ นี่น้องยุ้ย นี่น้อง
สวัสดีจ้ะพ่อสวัสดีจ้ะพี่อรุณ
เออพ่อโน้ต
อ้าวน้องยุ้ยเอ้ยน้องยุ้ย
เออ นี่น้องยุ้ย
โอ้โอ้จับนมโอ้
โอ้
พี่ติ๊ก
อ๋อรู้จักกันด้วยเหรอ
พี่ติ๊กสวัสดีค่ะพี่ติ๊กพี่ติ๊ก
อืมอืม
เออ
โอ้
เป็นยังไงบ้างอะน้องยุ้ย
โอ้ย
พี่ติ๊กไงไม่รู้
เออดีดีใจเออเดี๋ยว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 เออโทษน้อง
เออดีดีดี
นี่น้องยุ้ยมานั่งนี่ก่อนมา
เออ ไปไปอีตัว
กระเทบไปกระเทบไป
นั่งนั่งนั่งเรานั่งไหม
มานั่งก่อน
น้อง
เอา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 สบายสบาย
เอา
ไปคุยกันทางนั้น
เลยนี่ลานบ้านพ่อ
เอ็งเอ็งไม่พูดกันเด่นๆตรงนู้นเลย
แม่ แม่แม่ไปไปยืนพูดกันที่ลานบ้านของพ่อก็ได้
ทำไมคะ
อ่า
แม่ไม่ได้เจอกันนานก็คงจะคิดถึงกันนะเนาะ
ไม่ใช่ คือทักฉันผิดหรือเปล่า
แล้วระหว่างที่น้องโน้ตไม่อยู่เนี่ยพี่ติ๊กปันใจไปให้ชายอื่นหรือเปล่าคะ เดี๋ยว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 
จะเอายังไงเนี่ย
อีหยังกันหวานี่
ยังไง เออเดี๋ยวฉันไม่ต้องโน้ตเอื้อมมือมานิดนึง
อืมอีหยังกัน
ฉันจะประทานอ้วกให้ เห็นหน้าน้องแล้วหมด
น้องรถ
ระวังระวังอ่ะ
อารมณ์ นี่
มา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 
เมื่อกี้เข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า
มีใครมีใครคิดถึงใครกันอีกไหม
ฉันไม่มีเรื่องฉุกคิด
ไม่มีไม่มีฉุกคิดแล้ว
เอาเถอะให้พ่อหน่อยพ่อว่าไง
ไหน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 มามานี่
อ่ะพ่อ
เรามารวมกันหมดอย่างนี้แล้วพ่อก็สุขใจเหลือเกิน
เพราะเพราะเดี๋ยวขอพูดอีกเรื่องหนึ่ง
ฮะเอาดิ
ไก่ที่เราหายไปเจ็ดตัวเลยอีนี่แน่
ไม่ไม่มัน
อีเนี่ย
นั่นมัน
ไม่ไม่มันเพิ่งกลับ
พอติ๊กนั่นมันเรื่องอดีตพอยังขุดขึ้นมาพูดอีก
เนี่ยแหละอีตัวกินไก่อะไรฮะ
เอาเอาเอา
นี่ว่าแฟนตัวเองแล้วบอก
ไหนไหน
perfect
ไม่ใช่แม่นี่วันนั้นฉันเดินมาไก่เดินมามือลอดจะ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 พอไก่งวมันตบปุ๊บพอแรกเลย
ไม่ใช่ติ๊ก ไม่ โอ้นะเพราะเขาอย่าไปว่าอย่าไปว่าแม่โน้ตเขาอย่างนั้นไหนไหนมาพร้อมกันอย่างเงี้ยพ่อก็ฉุกนึกขึ้นมาได้
ถูกนึก
ฉุกคิดฉุก
ฉุกคิด
ทีนี้ฉุกนึก
ฉุกคิดแล้วนึก
สุกนึกเนี่ยเป็นญาติของสุกคิดอีกที ฮะอยู่ใกล้ๆกัน
พอฉุกนึกขึ้นมาได้ว่าเราเนี่ยนะไหนๆมารู้กันแล้วมันน่าจะสุขใจกันให้มากๆสุขใจไป
น่าจะสุขใจค่ะ
ก็น่าจะสุขใจนะ
เลย
สุข
เรา
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงล่ะ
เรามีอะไรจะมาสุขใจกันบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อ ร้องเพลงเฮฮาค่ะขอย้ายที่หน่อยเถอะ
เอาเลยพ่อ
เอาเอา
อยู่ด้านนี้ไม่ค่อยสุขใจ
เอาย้ายที่หน่อย
เอาอย่างนี้
เท่าไหร่
เอาพ่อลุ้นมีอะไรมาเสนอ
เดี๋ยวผมมา
เอาพ่อลุ้น
นี่
ไหนๆก็ไหนๆ
นะ
เราจัดการให้เธอร่วมแสดงเต้นกำรำเคียวกับเหล่าเสนา
เราไม่ดิสโก้เรามาลำเกี่ยวข้าวกันดีกว่า
แม้ว่าพวกเสนาจะพยายามแกล้งร้องให้มั่ว
เร็ว กลาน
แต่เธอก็ยังมีสมาธิดี ทั้งๆที่หาเคียวเกี่ยวข้าวไม่เจอสักอัน
ต้องล้ำด้วย เอ๊นี่ขาดน้องยุ้ยนี่
อ้าวเคี้ยว
น้องยุ้ยข้าแล้ว
ขาดน้องยุ้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเอาเอา
น้องยุ้ยไม่ครบเอาเอาของ
เอา
ทำไม
น้องยุ้ย
เอาเอาเยอะเยอะเยอะ
อ่ะเมื่อกี้ พ่อเอาไปทำไมอ่ะพ่อไม่ได้ร้องอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน พ่อต้องลำพ่อลำ
พ่อไม่ได้ร้องอะไร
พ่อต้องลำสิพ่อพ่อจะสุขใจนะ
น้องยุ้ย เคี้ยวมันหมดอ่ะ เคี้ยวมันหมดอ่ะ
เจอแต่เลื่อยที่คุณอรุณยัดเยียดให้
อ่ะพอลุ้นพอลุ้น
รับเอารับเลยรับเลย
พ่อ พ่อจะนั่งดูอ๋อนี่ถือเรื่อยอ่าไม่เป็นไร
อ้าว สามสี่
น้องยุ้ยเดี๋ยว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 
ฮะ
แจกแจกข้าวแจกข้าวแจกข้าวกัน
แจกข้าวก่อน
จ้า
อุ้ย
แจก
โอ้โหนี่ข้าวบ้านเรานี่งามขนาดนี้เชียวแล้วเนี่ย
เอาเลย
โอ้ยเอายังเอายัง
น้องยุ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่ถึง
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะนี่แม่ยุ้ยลำนะจะไม่ใช่เลื่อยมานี่นี่มานี่มานี่มาอยู่เข้าวง
เอายังเอายัง
นั่งก่อน
อะไรอ่ะ
เอา
จ้าพอ
นั่งก่อน
เอาพร้อม
พอ
นั่งก่อนนั่งก่อน
เอาเป็นการแสดงเต้นกำลำเคี้ยว
ฟังฟังฟังฉันร้องนะ
เอายัง
อ่ะอีตัวกินไก่ไม่ได้ชกมวยนะ
มาเถิดเอ่ยเอ้ยลา
เอา
จ้าจ้า
แม่มา
จ้าจ้า
มาหรือมา
จ้าจ้า
แม่มา
จ้า
จ้าจ้า
ไปเถิดแม่นุชฉันน้องพี่
จ้า
จ้าจ้า
จะคอยร้องให้น้องคอยไทย
จ้าจ้า
จ้าจ้า
มาเถิดเอ่ยมาหรือมาแม่มาอย่ามัวยักย้ายสายท่าขอยืมตัวไถนาหน่อยเอ่ย
จ้าจ้า จ้าจ้า จ้า จ้า เอ้
อย่ามัวยักย้ายสายท่ายืมตัวไถนาหน่อยเอ่ย
ยยักย้ายใจท่าขอยืมไถนาหน่อยเอ้ ยเออ
มาเถิดเออ
เออ
เอ๋ยรา
อาชา
แม่มา
อาชา
มาหรือมา
อาชา
พ่อมาน้องจะพาพี่พายักย้ายสายท่ามาเอ
จ้า
เออ
โอ้เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวโอ้
ย ตามมา
สายท่าเรียกพี่เข้ามาใกล้ๆเอ่ย
มาใกล้ๆ
ร่อนนั้นเธอเออ
เออแล้วสิร้องสิไปร้องสิ
เออ เอ้ยลา
อาชา
แม่ร่อน
เอ้ยจ้า
ร่อนจะร่อน
จ้า
แม่ร่อนร่อนน้องช้างตา
จ้า ตั้งตารออยู่
แม่
รออยู่
เออแม่
รออยู่
เออเด็ดที
หน้าน้องก็คง
เออเด็ดหน้า
หน้าตาก็ช่างคงคำ
ทำหน้าตาจะคงขับแม่เอ๋ยจะลำแม่เอ๋ยเป็นบ้า
ตาจะช่าง ไปวัดเถิดนะ
นะ
พี่จะพาไปเผา
พี่จะพาไปเผา
เอ้ย
เอ้ย
มีนั้นจะเป็นบ้า
ไปวัด
พี่จะพา
จะไม่มา
มา
ไป
หน่อย
เผาเอ้ย
เผา
นอนกันเถิดพี่เอ
เอ่
ย
อ
เอ้ยติ๊ก
อาชา
ไอ้ติ๊ก ติ๊กเอาจ้ะเอาติ๊ก
เอาไหม เอาไหม
เอ้ยติ๊กกระดุกกระดิกน้องอะไรเธอเล็กรักพี่ติ๊กเลยเอ้ย
เออจะเออ
กระดุกกระดิกรักพี่ติ๊ก
ก็มันติ๊กกระดุกกระดิก
รักพี่ติ๊ก
เลยเอ้ย
ตามแม่ยุ้ยกับพ่ออรุณเด่นเด่นหน่อยเด่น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 
อยากกันเถิดเออ เอ้ยอยาก แม่อยาก อยากไม่อยาก แม่อยากเห็นหน้าก็นึกรักจะยักไอ้ดอกไอ้เลืองเลย
เห็นหน้าก็นึกรัก ใจยัก เลยอ่ะแม่ยุ้ยเดียวเลยนะแม่ยุ้ย
ยักหรือยัก
ไอ้ยักษ์
เอ้า
ยักษ์ยักษ์
เอาแล้ว
ไม่ยักษ์จ่ายเลยนะไม่ยักษ์จ่ายเลยนะ
ยักยักยักกันเถอะ เอ้ยยักษ์พอยักษ์ยักษ์หรือยักษ์พอยักษ์พอ ชู้มากรักเมียจะยักเขาให้เอ่ย
พ่อจะชู้มาก
เดี๋ยวเมียจะยักให้เอ่ย
เล่นไพ่แล้วยักษ์ยักษ์ไม่จ่ายแล้วจ่ายก็โดนกินเลย
แล้ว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 เถิดเอ่ยเอ๋ยแล้วแม่แล้วแล้วพ่อแล้วแม่แล้วลูกก็แล้วแม่ก็แล้วก็แล้วก็แล้วโอ้แล้ว
ไม่ต้องพอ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 
แม่มันสุดใจเหลือเกินบ้านนาก็อย่างนี้นะครับ
บ้านนาอะไรมีร้องมีแรป
ขอเสียงปรบมือให้กับเต้นกำลำเคียวเมื่อกี้ตบไปแล้วนะฮะ
เต้นกำลำเรื่อยครับ
เต้นกำลำเรื่อยของน้องยุ้ยนะฮะ
น้อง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 ยุ้ยเคยลำลำไทยไหม
เคย
แล้วลำเคียวน้องยุ้ยเคยลำไหม
เคย
อ่ะลำเคียวมันลำอย่างนี้สวยๆน้องยุ้ยลองลำลำเลื่อยให้ดูสิ
ลำเลื่อยให้เป็นเคียวให้ได้
ลำยังไงอะลำเลื่อยอะ
ลอง
ก็ที่ตะกี้
ทำอะไร
โทษนะฮะจะไปฆ่าใครเหรอฮะเลื่อยฟันขนาดนี้ฮะดูดูเกี่ยวเกี่ยวติดเลยดูดิไม่น่าเชื่อว่าเกี่ยวติดด้วย
น่ารักมากเลยนะครับ
เคียวเราหมดเราก็เลยให้น้องยุ้ยเลื่อย
จริงๆศิลปะการเต้นเต้นกำลำ
ยากมาก
ยากเป็นเป็น
มันต้องฝึก
เป็นวัฒนธรรม
มันต้องฝึกเป็น
พื้นบ้านเลย
เป็นเวลาโอ้โหหลายชั่วอายุคน
แต่พวกเราก็จำลองอย่าเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างนะ
อายุปูนนี้
แค่นี้เราก็พยายามเต็มที่แล้ว
เราพอสนุกสนุกนะคะเป็นเอ่อเป็นรำบ้างเป็นแรปบ้างตามเรื่องตามราวแล้วเราก็มีตุ๊กตาขยับให้กับน้องยุ้ยด้วย
ตัวอ้วนๆนะครับน่ารักมากเลยครับ
มีความรู้สึกไหมคะว่าตุ๊กตาเราอ้วนขึ้นสมบูรณ์
แล้วก็มอบเรื่องให้อีกหนึ่งอันนะครับ
ค่ะ
ข้าวนี่เอาไปต้องไปปลูกด้วยนะครับ
เอาละถามความรู้สึกน้องยุ้ยนิดนึงที่มีอะไรที่มารายการของเรา
ที่มีอะไรอ่ะถูกแล้ว
ตอนแรกตอนแรกก็ถูกถูกคิดก่อน
ก็ถึงยักษ์ไงถึงไม่มีเต๋า
ตอนแรกฉุกคิดว่ากลัวค่ะ ไม่กล้าจะมาอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่กล้ามามากเลยแล้วทีนี้ ทีนี้ไม่ทราบฉุกคิดอะไรขึ้นมาเลยกล้ามาตอนนี้
ไม่ใช่ตอนแม่พามานี่นั่งหลับในรถ
ไม่คุณแม่นั่งหลับคือยุ้ยเขาไม่หลับเลย
แม่นี่เห็นเห็นใจลูกมาก
แล้วตอนที่
คิดว่าจะไม่แกล้งอยู่แล้วนะเนี่ย
ตอนที่เอาเรื่องมาให้ถือรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่างงอะยูรู้สึกแบบรู้สึกว่าเนี่ยพี่โค้กอะทำไมถึงต้องเอาเอาเคียวไปด้วยอะที่จริงอะแบบไม่ได้ร้องอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้อย่างนี้เลยนะเคี้ยวหนูอ่ะเคี้ยวหนูเนี่ยมาดิ
พยายามจะแย่งเคียวให้ได้
ยังก็ของหาย
แต่พอให้เรื่อยนะคะน้องยุ้ยก็คว้ามับด้วยสปิริตค่ะ
เพราะที่บ้านแก
สู้น้องน้องยุ้ยสู้ตลอดได้ทุกรูปแบบ
สู้ไม่ถอย
เอาละตบมือเป็นกำลังใจให้น้องยุ้ยตรงนี้ทีนะครับน่ารักมาก
ยุทธการ
ขยับเหงือก
หักหลังทั้งที